ผู้ชายคนนี้เวลาซื้อลอตเตอรี่ทุกครั้ง เขาจะตั้งใจจำเลขที่ออกงวดที่แล้ว แล้วจดมันออกมา และเขียนเลขผิดไปหนึ่งตัว แล้วค่อยไปซื้อ เจ้าของร้านบอกเขาว่า โอกาสที่เลขจะออกซ้ำกันติดๆกันแทบจะเป็นศูนย์ แต่เขาไม่สนใจ ผมถึงได้เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ไง เจ้านายขำว่าผู้ชายคนนี้มันโง่ แต่เขาไม่รู้หรอกว่าจริงๆ แล้วผู้ชายคนนี้เป็นนักต้มตุ๋นตัวท็อป พอขึ้นรถมา ลูกสาวของเขาก็เปลี่ยนวันที่บนลอตเตอรี่เป็นเมื่อวาน จากนั้นก็มาที่ร้านซักรีดเริ่มจากการเข้าไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วก็จงใจทำตัวที่ขยำจนยับยุยี่ตกพื้นอีกครั้ง ผู้หญิงรีบเรียกให้ลูกสาวหยุด บอกว่าทำของหาย ลูกสาวก็เลยถือโอกาสบอกแม่ว่า ไม่ใช่ของหนู เหมือนจะเป็นเลขของเมื่อวาน บางทีอาจจะถูกรางวัลก็ได้ ลูกสาวหันไปซื้อเครื่องดื่ม แต่เหยื่อก็ติดกับแล้ว ผู้หญิงก็อดใจไม่ไหว หยิบสลากใบนั้นขึ้นมา ผู้หญิงเดินไปหาผู้ชาย ขอให้เขาเปิดหนังสือพิมพ์ดูเลขรางวัลหน่อย พบว่าสลากใบนี้พลาดไปแค่เลขเดียว ก็จะถูกรางวัลใหญ่แล้ว เธอรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันที ผู้หญิงรีบโทรไปสอบถามที่ศูนย์สลาก พอเธอรู้ว่าลอตเตอรี่ใบนี้ขึ้นเงินได้600 ดอลลาร์ ก็บอกทันทีว่าจะแบ่งกับลูกสาวของเขาคนละครึ่ง พอเห็นลูกสาวบอกว่าตัวเองยังไม่บรรลุนิติภาวะ ขึ้นเงินไม่ได้ ผู้หญิงคนนั้นก็ให้เงินเธอไป300 ดอลลาร์อย่างง่ายดาย นี่เป็นครั้งแรกที่ลูกสาวโกหก ผลงานของเธอทำให้เขาประทับใจมาก แต่เขาไม่ได้ขาดเงินแค่นี้ เขาให้ลูกสาวรีบเอาเงินไปคืนผู้หญิงคนนั้น เพื่อเรียนรู้กลโกงที่ชาญฉลาด ไม่ใช่จะให้เธอเดินเข้าสู่เส้นทางนี้จริงๆ ผู้ชายคนนี้ชื่อรอย เป็นนักต้มตุ๋นมืออาชีพที่มีเล่ห์เหลี่ยมสูง รอยกับแฟรงค์คู่หูของเขาต้มตุ๋นไปทั่ว และรอดพ้นไปได้ทุกครั้ง หลายปีมานี้เขาสะสมเงินไว้ได้ไม่น้อย ชีวิตของโคลี่ไม่ได้มีความสุขนัก เขาเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำและรักความสะอาดอย่างรุนแรง ไม่อนุญาตให้ใครใส่รองเท้าเข้ามาในบ้านของเขา เวลาออกจากบ้านก็ต้องคอยตรวจเช็คแก๊สและสวิตช์ไฟอยู่เสมอ และสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตมากที่สุดคือ เขาไม่สามารถอยู่กลางแจ้งได้นาน เขารู้สึกว่าข้างนอกมีแบคทีเรียมากมาย ที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายตัวอย่างมาก เพื่อที่จะให้รอยหายป่วยเร็วที่สุด แฟรงค์เลยแนะนำจิตแพทย์ให้เขา รอยได้รับยาสำหรับรักษาโรคย้ำคิดย้ำทำจากจิตแพทย์ และด้วยความช่วยเหลือของจิตแพทย์ เขาก็ได้พบกับลูกสาวที่พลัดพรากจากกันไปนาน เมื่อ10 กว่าปีก่อนอดีตภรรยาของรอยเคยตั้งท้องลูกของเขา เพียงแต่ตอนนั้นรอยไล่อดีตภรรยาไป หลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้ข่าวของเธออีกเลย นักจิตวิทยาได้สืบหาข้อมูล ไม่นานก็ช่วยเขาหาจนเจอ แองเจล่าลูกสาวที่เกิดจากภรรยาเก่า ตอนนี้แองเจล่าอายุ 14 ปีแล้ว เธอไม่ได้หน้าตาเหมือนรอย แต่ไม่รู้ทำไม ตั้งแต่แรกที่ได้เจอเธอ รอยรู้สึกว่านี่แหละคือลูกสาวของเขา แองเจล่ากำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่น ถึงแม้รอยจะไม่อยากให้เธอรู้ว่าตัวเองเป็นนักต้มตุ๋น แต่แองเจล่าก็สังเกตเห็นความผิดปกติของเขาในไม่ช้า เมื่อเห็นว่าเรื่องราวปิดบังไม่ได้แล้ว รอยจึงต้องบอกความจริงเกี่ยวกับตัวตนของเขาให้เธอรู้ แต่แองเจลาไม่เพียงแต่ไม่รังเกียจเขา แต่ยังเกิดความสนใจในกลโกงอย่างมากอีกด้วย เพื่อจะให้เธอได้ลองทำดู รอยก็เลยสอนวิธีใช้ลอตเตอรี่หลอกคน แองเจล่าหลอกลวงได้อย่างราบรื่น ราบรื่นจนรอยอดไม่ได้ที่จะทึ่งในความแข็งแกร่งของยีน การปรากฏตัวของแองเจล่าทำให้อาการป่วยของรอยทรงตัวขึ้นเล็กน้อย แฟรงค์เห็นว่ารอยกลับมาทำงานได้แล้ว ก็เลยแนะนำเหยื่อรายใหม่ให้เขา คราวนี้รอยจะปลอมตัวเป็นพนักงานธนาคาร เป้าหมายของพวกเขาคือมหาเศรษฐี มหาเศรษฐีชอบลงทุน รอยเลยเริ่มจากตรงนี้ เขาบอกมหาเศรษฐีว่าตัวเองสามารถใช้สถานะพนักงานธนาคาร ลงทุนในธนาคารเพื่อทำเงินได้ แฟรงค์เป็นนกต่อของเขา ทั้งสองคนเล่นละครตบตาทำให้มหาเศรษฐีติดกับอย่างรวดเร็ว พวกเขาให้มหาเศรษฐีลิ้มรสความสำเร็จก่อน แล้วรอให้มหาเศรษฐีลงทุนก้อนใหญ่ วันนี้มหาเศรษฐีจะขึ้นเครื่องบินไปต่างเมือง พวกเขาคิดว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่จะลงมือ รอยไปเอาเงินจากตู้เซฟธนาคารก่อน เงินเหล่านี้คือผลตอบแทนจากการลงทุนครั้งล่าสุดของมหาเศรษฐี ก็ต่อเมื่อพวกมหาเศรษฐีเห็นผลตอบแทน พวกเขาถึงจะมอบเงินก้อนโตให้ลงทุนครั้งต่อไป แต่รอยไม่คิดจะมีครั้งต่อไปแล้ว แองเจล่าจงใจสร้างเรื่องที่สนามบิน รอจนกว่าพวกมหาเศรษฐีจะละสายตาไป เขาก็จะรีบเปลี่ยนกระเป๋าที่จะให้พวกมหาเศรษฐี พวกมหาเศรษฐีไม่รู้เลย ว่าเงินของตัวเองถูกเปลี่ยนเป็นกระดาษเปล่าฉวยโอกาสตอนที่เขาไม่อยู่ รอยก็รีบพาแองเจล่าหนีออกจากที่เกิดเหตุ แองเจล่าร้องตะโกนอย่างตื่นเต้น แต่พ่อลูกเพิ่งขึ้นรถได้ไม่นาน เศรษฐีก็โกรธจัดตามมา ดูเหมือนว่าเขารู้ตัวว่าถูกหลอกก่อนขึ้นเครื่องบิน ก็เลยตามมารอยเพื่อเอาเงินคืน รอยไม่กล้ามีเรื่องกับเขา ได้แต่พาแองเจล่ารีบหนีไป เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เขายังคงหวาดกลัว แองเจล่ายังเด็ก รอยไม่อยากทำลายอนาคตของเธอ เพื่อที่จะให้แองเจล่าอยู่ห่างจากเขา เขาจึงจงใจพูดจาทำร้ายจิตใจเธอมากมาย รอยส่งแองเจล่ากลับไปหาแม่ของเธอ และบอกเธอว่าอย่ากลับมาหาเขาอีกเลย คุณไม่ใช่คนเลวแต่ก็ไม่ใช่คนดีเท่าไหร่ มองตามแผ่นหลังของแองเจล่าที่เดินจากไปด้วยความเสียใจ ในใจของรอยเหมือนถูกมีดกรีด อาการป่วยที่เพิ่งจะดีขึ้นเล็กน้อยก็กำเริบขึ้นมาอีกครั้ง สำรายยาที่บ้านก็หมดเสียด้วย รอยรีบติดต่อจิตแพทย์ แต่จิตแพทย์ไม่อยู่ที่คลินิกวันนี้ รอยจึงต้องขับรถไปซื้อยาที่ร้านขายยา สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจก็คือเภสัชกรที่ร้านขายยาบอกกับเขาว่า ยานี้เป็นอาหารเสริมสำหรับสตรีวัยหมดประจำเดือน พอได้ยินแบบนั้น รอยก็โกรธจัดและไปหาจิตแพทย์ ถามว่าทำไมถึงต้องหลอกเขา แต่จิตแพทย์กลับใจเย็นอย่างผิดปกติ บอกว่าอาการของรอยไม่ต้องกินยาอะไรเลย เขาเปิดพวกอาหารเสริมบำรุงที่ไม่ได้ผล เพื่อให้รอยสบายใจขึ้น แล้วเขาก็ถามถึงชีวิตของรอยอีกครั้ง พอนึกถึงแองเจล่าที่น่ารักถูกตัวเองไล่ออกไป รอยก็เอามือปิดหน้าร้องไห้โฮออกมา แต่พอร้องไห้เสร็จเขาก็เสียใจ เขายังอยากใช้ชีวิตอยู่กับแองเจล่า รอยเลยไปหาแองเจล่าอีกครั้ง และขอโทษเธอเพื่อขอการให้อภัย รอยตัดสินใจล้างมือจากการเลี้ยงดูแองเจล่าให้ดี เขาแบ่งเงินครึ่งหนึ่งที่หลอกมาจากเศรษฐีครั้งที่แล้ว ให้แฟรงค์ และบอกว่าตัวเองจะแยกทางกับเขาตั้งแต่นี้ไป ถึงแม้แฟรงค์จะเสียดายเทพเจ้าโชคลาภคนนี้ แต่ก็ทำได้แค่เคารพการตัดสินใจของรอย รอยรู้สึกเหมือนตัวเขาเบาขึ้น เขาพาแองเจล่าออกไปทานอาหารและเต้นรำ ทั้งสองคนเล่นกันจนถึงเที่ยงคืนกว่าจะกลับ แต่พอเดินเข้าบ้านมา หัวใจของรอยก็ตกลงไปที่ก้นบึ้ง แฟรงค์ ถอยไป เฮ้ รอย เศรษฐีกลับมาหาถึงบ้าน กลัวว่าเขาจะทำร้ายแองเจล่า รอยรีบปกป้องเธอไว้ในอ้อมแขน และถามเศรษฐีว่ามาที่บ้านของเขาได้อย่างไร รอยสงสัยแฟรงค์เล็กน้อย ใครจะรู้ว่าเศรษฐีกลับบอกว่าเขาตามแองเจล่ามา ปรากฏว่าก่อนหน้านี้แองเจล่าอยู่ที่ร้านค้าในสนามบิน ซื้อของขวัญไปให้รอย มหาเศรษฐีไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่สนามบิน ก็เห็นหน้าเธอในเวลาไม่นาน แองเจล่าเคยมีประวัติ มหาเศรษฐีขอความช่วยเหลือจากเพื่อนที่เป็นตำรวจ ก็สืบประวัติของเธอได้ง่ายๆ ตอนนี้มหาเศรษฐีมีข้อเรียกร้อง2ข้อ ข้อแรกรอยต้องเอาเงินทั้งหมดของเขามาคืน ต้องแบ่งให้เขาครึ่งหนึ่งด้วย รอยไม่กล้าขัดขืนเขาให้แองเจล่าไปเอาเงินในห้อง แต่แองเจล่ากลับหยิบปืนออกมา เธอต้องการปกป้องรอย แต่ผลคือพลาดพลั้งยิงเศรษฐีตาย คนตายก็ยุ่งเลย เพื่อไม่ให้แองเจล่าต้องรับความผิดฆ่าคน รอยตัดสินใจรับผิดแทนเธอ เขาให้แฟรงค์พาแองเจล่าออกไป ส่วนตัวเองอยู่เคลียร์สถานที่เกิดเหตุ แต่เขาคาดไม่ถึงเลยว่า หลังจากที่เขากลับไป ศพของมหาเศรษฐีกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย รอจนกระทั่งรอยตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ในโรงพยาบาลแล้ว ข้างๆเขามีตำรวจนักสืบสองคน พวกเขากำลังเค้นถามเขาว่าแฟรงค์อยู่ที่ไหน รอยไม่ยอมบอกที่อยู่ของแฟรงค์ เขายังขอให้ตำรวจนักสืบเรียกจิตแพทย์ของเขามาด้วย รอยแอบบอกรหัสตู้เซฟของตัวเองให้หมอ เขาขอให้หมอส่งรหัสนี้ให้แองเจล่า ถึงแม้จะถูกจับ เขาก็อยากจะทิ้งทรัพย์สมบัติไว้ให้แองเจล่า ขอบคุณครับ หมอ เธอจะไม่เป็นอะไร แองเจล่าจะไม่เป็นอะไร มีใครอยู่ไหม เฮ้ พวกคุณใครก็ได้ช่วยเปิดแอร์หน่อยสิ รอยเริ่มรู้สึกไม่ดีขึ้นเลย ห้องมันร้อนขึ้นมาเฉยๆ ข้างนอกก็ไม่มีเสียงอะไรเลย เขาลุกขึ้นเปิดประตูห้อง วินาทีต่อมา ภาพที่ทำให้เขาตกตะลึงก็ปรากฏขึ้น ที่นี่ไม่มีนักสืบอะไรทั้งนั้น เป็นแค่สถานที่ที่สร้างขึ้นชั่วคราว รอยเดินออกไป พบว่าที่นี่คือดาดฟ้าของตึก รอยรู้ตัวทันที สุดยอดนักต้มตุ๋นอย่างเขาโดนหลอก และคนที่หลอกเขาก็คือ แฟรงค์คู่หูของเขานั่นเอง และแองเจล่าลูกสาวสุดที่รักของเขา รอยรีบกลับบ้าน เงินในบ้านหายไปหมดเกลี้ยง มีเพียงจดหมายที่แฟรงค์ทิ้งไว้ให้เขา อธิบายถึงเรื่องราวการหลอกลวงนี้ ที่แท้แองเจล่าไม่ใช่ลูกสาวของรอย ไม่ใช่แค่เธอ ยังมีจิตแพทย์นักสืบ รวมถึงเศรษฐีที่ถูกแองเจล่าฆ่า ด้วย พวกเขาทั้งหมดเป็นคนของแฟรงค์ แฟรงค์วางแผนการใหญ่ขนาดนี้ ก็เพื่อที่จะเอารหัสตู้เซฟของรอยออกมา รอจนกระทั่งรอยรีบมาที่ธนาคาร ในตู้เซฟของเขาเหลือแค่แบงก์ดอลลาร์เดียว นี่คือสิ่งที่แฟรงค์เยาะเย้ยเขา แต่มันไม่ใช่ฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เขาพัง เพราะตอนนี้รอยไม่สนใจเรื่องเงินแล้ว เขาแค่สนใจว่าแองเจล่าเป็นใคร แองเจล่า คุณพูดถึงใคร อะไรนะ รอยคุณพูดเรื่องอะไร ลูกจ๋าตอนนั้นลูกท้อง นี่คือเหตุผลที่ลูกมาใช่ไหม หนูแท้งลูกค่ะ รอยร้องไห้เสียใจมาก แล้วก็หัวเราะออกมาอย่างสิ้นหวัง เขาคิดว่าเขามีความสุขแล้ว แต่สุดท้ายมันก็เป็นแค่ความฝัน1 ปีต่อมา รอยกลายเป็นพนักงานขายธรรมดาของบริษัทแห่งหนึ่ง เขาไม่ได้หลอกลวงอีกต่อไป แต่โรคย้ำคิดย้ำทำของเขากลับหายไปอย่างน่าประหลาด วันหนึ่งที่ร้านของรอย มีแขกที่ไม่คาดฝันมาหาเขา แฟนของแขกคนนี้คือลูกสาวของเขาเอง แองเจลา เธอไม่ได้แต่งตัวเหมือนเด็กสาวอายุ 14 อีกต่อไป แต่กลับมาเป็นเหมือนเดิม แองเจล่าบอกว่าการหลอกลวงรอยเป็นงานแรกของเธอ และเธอก็เลิกทำตั้งแต่นั้นมา ตอนนี้เธอมีแฟนที่ดีแล้ว หวังว่ารอยจะไม่เปิดเผยตัวตนของเธอ รอยไม่ได้ปฏิเสธ เพราะเขาไม่ได้เกลียดแองเจล่าจริงๆ แต่คิดว่าเธอเป็นเหมือนลูกสาวของเขา เมื่อมองรอยยิ้มสดใสของแองเจล่าตอนจากไป ในที่สุดรอยก็คลายความกังวลในแววตา รอยกลับบ้าน แต่เขาไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป ตลอด1 ปีที่ผ่านมาเขาหาแฟนได้ ตอนนี้แฟนของเขากำลังตั้งครรภ์อีกไม่นาน รอยก็จะได้เป็นพ่อคนจริงๆ แล้วเขาว่ากันว่าให้อภัยคนอื่นบ้างก็ได้ แต่ถ้าคุณเป็นรอย คุณจะเลือกให้อภัยแองเจล่าที่ทรยศคุณไหม